ปูครับกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลยหลายคนจับตามองถึงความสัมพันธ์เรากับทาง
แมท
ฝ่ายใช่
ค่ะก็ ขอชี้แจงว่าตอบแน่นอนค่ะแต่วันนี้ไม่ใช่วันที่จะตอบเพราะว่า หนึ่งเสียงเพลงดังมากสองเดี๋ยวจับใจความไม่ถูก สาม ปูอยากจะสื่อให้ ทุกคนเข้าใจรวมถึงคุณแมทเข้าใจด้วย เลยเดี๋ยวรอวันที่ งานรุ่มรวยปูนึกว่าวันนี้จะได้รับโอกาสแต่ก็ ขอให้เกียรติตัวเองแล้วก็คุณแมทธิวแล้วกันรอให้เป็นวันที่ ห้องเงียบสื่อมาพร้อมเดี๋ยวจะตอบให้เต็มที่เลยค่ะ
เอาจริงๆนะตอนนี้สภาพจิตใจเราโอเคไหมครับ
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายรู้สึกเหมือนกันแล้วกันแต่ว่า ขอเป็นรอบหน้าจริงๆเพราะว่าถ้าเสียงดังแบบนี้แล้วก็ ไม่ได้ยินแล้วเดี๋ยวพิมพ์จับใจความผิดแล้วอยู่คนละประเทศอีกเขาเลยขอความกรุณาจากทุกคนว่าขอเว้น
ปูเหมือนปูจะค่อนข้างเกรงใจเขาเหมือนกันเนาะ
ปูเกรงใจผู้ชายทุกคนที่ปูคบค่ะ เพราะเราเป็นคนที่อยู่ในสื่อเราสามารถพูดอะไรก็ได้ เขาเป็นคนนอกสื่อเขาไม่สามารถพูดอะไรได้เลยเราต้องเป็นคนที่ยุติธรรมต่อคนที่ไม่ได้สื่อ
ความสัมพันธ์เป็นยังไงจริงๆมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
ต้องรอครั้งหน้าจริงๆปูว่าครั้งหน้าปูตอบว่าปูเป็นคนตรงอยู่แล้วแต่ก็ขออนุญาตละกันแล้วถ้าคุณแมทได้ฟังอยู่ก็ขออนุญาตครั้งหน้าที่ตอบ
คือเรากลัวว่าจะสื่อสารผิดพลาดไปแล้วเขาจะเข้าใจอย่างหนึ่งใช่ไหมปู
ใช่ค่ะทุกครั้งที่ปูพูดออกผ่านไมค์ ทุกครั้งมีความสำคัญ เลยปูค่อนข้างซีเรียสเรื่องนี้เลยบอกว่าไว้ครั้งหน้าจริงจะตอบให้ยาวเหยียดเลยแต่ขอให้เพลงเบาแล้วก็ทุกคนมาพร้อมก็เลยบอกว่าครั้งหน้าถ้าปูออกงาน ก็มากันพร้อมกันหมดทีเดียวแล้วปูจะตอบชัดเจนลงรายละเอียด
ปูครับแต่จริงๆแล้วกับเรื่องที่เกิดขึ้นมันเหมือนมีมือที่สามที่แบบเขาไม่พอใจที่เราไปร่วมงานกับ อีก พี่โอ๊ตด้วย
โอ้ยอย่าเลยค่ะไม่เกี่ยวค่ะคุณแม่เป็นผู้ใหญ่และเป็นคนมีเหตุผลเขาเป็นผู้ชายที่ดีค่ะเลยบอกว่าไม่เกี่ยว
คือไม่เกี่ยวกับพี่โอ๊ตแน่นอน
ไม่เกี่ยวแล้วงานคืองานสิคะงานคืองานแต่ก็ขอย้ำอีกรอบว่าคำตอบปูวันนี้ไม่ได้บอกว่าปูเลือกงานด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาตีความผิดอีกเลยบอกว่าวันนี้แค่ขอพูดก่อนว่าตอนนี้ยังไม่มีคำตอบให้ แต่ก็รู้อยู่แล้วปูเป็นผู้หญิงที่ตรงและปูไม่ชอบตอบแบบคำตอบแบบดาราแบบเฟกอ่ะเลยบอกว่าคำตอบปูก็ไม่ใช่โฟกัสเรื่องงานด้วยคำตอบปูตอนนี้คือเอาไว้งานหน้าพร้อมหน้าเสียงเพลงเบาตอบเต็มที่อ่ะ
สถานะตอนนี้ยังเรียกว่าเป็นแฟนกันอยู่ไหม
ปูรู้สึกดีกับเขามาก และเราสองคนก็รักกันมากแต่อย่างที่บอก ความเป็นจริงและสถานะและสถานการณ์ณเวลานี้ต้องอธิบายตอนที่เพลงเบากว่านี้และได้รับโอกาส
ไม่กลัวว่าเขาจะรอฟังคำตอบจากเราเหรอแบบว่าจะยิ่งนานจะยิ่งไอ้นี่หรือเปล่า
วันนี้ไม่เหมาะค่ะปูเป็นคนที่ค่อนข้าง รู้ถึงกาลเทศะและมีวุฒิภาวะพอว่าวันนี้ไม่ใช่วันที่เหมาะที่จะตอบ แต่ปูให้เกียรติและเคารพเขามาก แล้วกราบเรียนคนที่แปลให้เขาด้วยนะคะแปลให้ถูกเพราะว่ามันพูดเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนระหว่าง หัวใจของคนสองคน แล้วอยากให้คนที่แปลด้วยทัศนคติว่า ปูไม่ใช่คนไม่ดีและปูรู้สึกดีกับเขามาก
แสดงว่ากับเรื่องที่เกิดขึ้นมันค่อนข้างสร้างผลกระทบกับคู่เราเยอะเหมือนกัน
ปูว่า ปูว่าอย่างนี้ละกัน ครั้งนี้ถ้าข่าวออกมา ถ้ามีคนไทยช่วยแปลให้ถูกว่าวันนี้ปูยังไม่ได้ตอบอะไร และปูก็ยังรู้สึกดีกับเขามาก ดีไหมคะ ขอบคุณค่ะ